นิสิต สินธุไพรต้องรับโทษ 4 ปีตามคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งเกิดจากการเข้าเรือนจำพัทยาเป็นจุดสำคัญในการประสบการณ์การเข้าเรือนจำพิเศษที่จัดขึ้นในโรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยาปี 2552 นั่นเองผู้นำสภาพแวดล้อมที่เกิดจากการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2552 ที่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยาก่อนที่อัยการศาลจังหวัดพัทยาจัดขึ้นเป็นโจทยื่นฟ้องทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่เป็นผู้นำในการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2562 ศาลจังหวัดพัทยาพิพากษายืนจำคุกจำเลยที่เป็นแกนนำนปช.ทั้ง 12 คน และให้ออกหมายจับจำเลยที่หลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์นี้สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้นซักต้องเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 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 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการ ประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญ ของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 จำเลยที่ 5 ทำการหลบหนีไม่มีฟังคำพิพากษาทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสำคัญของผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นในวันที่ 7 พฤ